สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับวันนี้วันที่1พฤศจิกายน 2567นะครับผมจะมานำเสนอสรุปเลขเด็ด ของน้องจีจี้นะครับได้มาเมื่อวานนี้แต่เผอิญต้องโทรศัพท์ชาร์จแบตเดี๋ยวก็เลยยังไม่ได้ลงเมื่อวานนะครับมาลงวันนี้เช้านะครับนี่ 7:30 ครับ 7:30 ยังเช้าอยู่เลยครับผม นู่นหวยออกตอนบ่ายยังทันอยู่ครับหาลอตเตอรี่ก็ยังได้อยู่นะครับ เลขของน้องจีจี้ได้มางวดนี้นะครับ16นะครับ16บอกบนล่างเขาว่างั้นนะได้มานะครับ16แต่งวดที่แล้วได้มา64ออกบนนะครับ62ได้มา64ออกบน62ฉะนั้นงวดนี้ ได้มา16ผมก็เลยตัดออกมาเป็น06นะครับ26 36นะครับ แล้วก็15แล้วก็6อาจจะเป็น9ผมก็ตัดเป็น19ด้วยครับนะครับ อาจจะหลายตัวหน่อยนะครับแต่ตัวที่ผมจะ เลือกให้นะครับ นะครับมาดูนะครับ ตัวที่ผมเลือกให้คือ26กับ19นะครับทีนี้มาดูเลขนะครับ ของผมเองนะครับบ่าวลีนะครับนี่จากบ่าวลีช่องบ่าวลีทีวี ที่ผมสรุปคัดมาให้นะครับ559ครับ539ครับ นี้779แล้วก็536ครับ สำหรับบนล่าง2ตัวนะครับ ทั้งหมด4ประตูคือ39 89 99 69ถ้าวงผมวงให้2ตัวนะครับ บนล่างครับบนล่างนะครับเพื่อนๆ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะครับเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับงวดที่แล้ว ผมก็ คัดให้มีนะครับ เน้นไปที่61นะครับแต่ว่าออก62นะครับเนี่ย นะครับ แต่อีกคลิปหนึ่งที่ EP 886นะก็เข้าอยู่นะครับนะผมสรุปให้ ครับ91 92 61 62เอา2สูตรประกบกัน นะครับ แต่3ตัวเป็น462ครับไม่ใช่962ก็พลาดไปครับ นะครับแต่62นะเข้าอยู่ แต่ไปเน้นที่61ตัวเต็งที่คัดออกมาเหลือตัวเดียวแล้วผม เอาเป็นนะ61มันก็เลย62นะ61ต้อง อันนี้เลขวิ่งตัวเดียวนะครับงวดที่แล้วไม่เข้าเนี่ยจะได้1ผมก็เลยตีเป็น61เลยเนี่ยออก62นะครับสูตรนี้ผมพับไปแล้วครับ แต่สูตรนี้วิ่งตัวเดียวนะครับเห็นนะครับ เข้ามาตลอดนะงวดที่แล้ว9เป็น962วันนี้ได้6ครับ จะ6อะไรนะครับจะ6อะไรนะครับ ท่านก็ดูผ่านมาแล้วนะครับที่ แต่ละ EP นะครับแต่ละเรื่องราวที่นำเสนอไปนะครับในวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวบนนะครับบนนะวันนี้ถือว่า ได้6ครับจะมาไหมนะครับรอ1 พฤศจิกายนนะ พฤศจิกานะครับ ขณะที่สูตรของหมวดจิ๋วนะครับ วันนี้ได้1งวดจะได้9 962นะครับ วันนี้ได้1นะบนนะครับ บน นะครับ ได้1รอบพฤศจิกาครับพฤศจิกาวันที่1วันนี้นะครับ2ตัวมาตัวนะครับที่เรานำเสนอไปนะครับ มันจะแล้ว9กับ1มา9คือ962นะครับออก962ผมตัดมาเป็น861ไม่ถูกนะครับ นี่งวดนี้ได้0กับ2ครับ0กับ2ตัวไหนจะมานะลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูนะ มาดูเลขที่สรุปนะครับที่สรุปนะครับ อีกรอบนะครับ เลขเด็ดน้องจีจี้16ครับ16งวดที่แล้ว64ออก62บน วันนี้16จะมาตัวไหนครับผมก็เลย ตัดมาเป็น26แล้วก็15 36แล้วก็19 6อาจจะเป็น9นะครับรวมทั้ง06นะครับแต่ผมวงให้แล้วนะครับ วงตัวนี้นะครับ ที่น่าสนใจคือ19 19กับ26นะครับ พิจารณาดูครับใส่ตัวละแค่10 20นะครับเพื่อนๆสนุกสนุก พอได้ค่าขนมนะครับ แล้ว เลขของผมนะสรุป3ตัวมี559 539 779 536 4ประตูครับตัวละ10 บาท20 บาทนะครับ3ตัวนี้ถ้าเข้าก็10 บาท ก็ 6,000 แล้วครับตัวแถมด้วย ถ้า20 บาทก็ 12,000 นะครับ559 539 779 536นะครับ สำหรับ2ตัวบนล่างนะครับ บนล่างนะครับบนล่าง39 89ครับ99 69แต่ตัวเน้นคือ39กับ89นะครับบนล่างใส่ไว้ครับตัวละ20 บาท20 บาทนะครับ ไม่มากมายอะไรนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางครับไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไร แต่นี่คือแนวทางนะครับแนวทาง เส้นทางการเดินของเลขนะครับเพื่อเราจะนำมาประกอบในการเสี่ยงโชคนะครับไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ หรือ บนดินใต้ดินอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ขอให้ท่านไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหาซื้อที่สนับสนุน ลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับยังมีขายอยู่ยังไม่หมดหรอกลอตเตอรี่เพราะเลขอย่างนี้ เลขไม่ดังด้วยนะครับเลขไม่ดัง ลอตเตอรี่ก็ไม่หมดยังมีขายให้อยู่นะครับ39 89ไปหาซื้อได้นะครับ99ท่านจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ69ตัวรองนะครับ39 89เนี่ยหาไว้นะครับสัก2ใบนะครับ2ใบนะ ไม่ต้องกลับแล้วครับ39กับ89เนี่ย คือถ้าท่านซื้อ บนดินอย่างอื่นก็อาจจะเป็น93 39 89 98ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเน้น39ครับกับ89นะครับ จะเป็น93ก็น่าจะเป็นรองลงมาหน่อย98ก็รองลงมาอะไรเงี้ยแต่เน้นๆก็คือ39กับ89ครับ แต่ที่ตัวเน้นอีกตัวก็คือ559กับ539ครับ ครับขอให้โชคดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดตามครับถ้าชอบนะครับขอให้เพื่อนที่ดูคลิปนี้เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ